สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ เริ่มต้นกันที่ห้าปัญหาใหญ่ทำให้เทนฮากเริ่มต้นพรีเมียร์ลีกโคตรย่ำแย่ขนาดนี้ เรื่องที่หนึ่งครับบอร์ดยังไม่ support อย่างเต็มที่เอริกเทนฮากครับยังไม่รับการ support จากบอร์ดบริหารของแมนยูอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะการเสริมทีมที่ล่าช้า และก็ไม่ค่อยตั้งใจจริงสักเท่าไหร่นักจนกระทั่งเปิดฤดูกาลแล้วเนี่ยยังแทบจะไม่ได้นักเตะที่ต้องการเลย อย่างเดียวของฟริงกี้เดยองครับยิ่งเห็นได้ชัดถึงความอ่อนหัด แล้วก็ไม่กล้าพูดคุยอย่างเต็มสูบ และการปล่อยให้ยืดยื้อมาจนถึงปานนี้ ทั้งที่นักเตะคนนี้แหละคือคนที่ใช่ และก็คนแรกของเทนฮากที่ต้องการมาร่วมทัพ หรืออย่างน้อยนะครับถ้าไม่สามารถปิดดีลได้จริงๆเนี่ยก็ควรจะแจ้งเทนฮากมองหาเป้าหมายใหม่ไม่ใช่ปล่อยให้เวลาค่อยๆหมดลงไป แบบนี้นะเฟรงกี้เดยอง สองครับปัญหากองกลางไม่ได้รับการแก้ไขครับกองกลางตัวรับเป็นจุดอ่อนของทีมมานานแล้วหลายปีครับถ้าจะบอกว่ามีการเปรียบเทียบกับทีมใหญ่ๆนะครับต้องบอกว่าคุณภาพต่ำกว่าทีมอื่นๆอย่างมากมายเอริกเทนฮากเองนะครับก็เห็นจุดนี้เหมือนกันถึงการร้องขอตัวของเฟรงกี้เดยองเพื่อเข้ามาแก้ไขปัญหาโดยเร็วนะครับไม่รู้ว่าด้วยความไว้วางใจให้กับทีมซื้อขายมากจนเกินไปหรือเปล่าหรือว่าเชื่อใจศิษย์เก่ามากจนเกินไปจนไม่ได้มองหานักเตะคนอื่นมาทดแทนเป็นทางเลือกสำรองในตอนนี้เลยเมื่อดีลของเฟรงกี้เดยองนั้นเนี่ยลากยาวมาจนถึงตอนนี้ทำให้ทีมไม่ได้มีกองกลางตัวรับคนใหม่เข้ามาทำให้ปัญหาเดิมยังคงอยู่ต่อไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแก้ปัญหาไม่ได้สักทีครับ เรื่องที่สามครับนักเตะใหม่อยากได้จริงหรือเปล่าครับฤดูกาลนี้แมนยูได้เป้าหมายนักเตะใหม่มาแล้วสามคนครับประกอบไปด้วยไทเลอร์มาลาเซียคริสเตียนเอริเชนและก็ริซันโดมาร์ติเนสแต่คำถามคือนักเตะคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยไม่ใช่เป้าหมายหลักของเอริกเทนฮากหรือเปล่าครับอย่างเช่นคริสเตียนเอริเชนครับอาจเป็นเพราะว่ามีการเซ็นฟรีและเข้ามาเนี่ยเพื่อเพิ่มขนาดขุมกำลังให้ทีมเนี่ยไม่ได้ดึงเป็นตัวหลักแต่อย่างใดครับเซนเตอร์ฮาล์ฟเป้าหมายตอนแรกคือโยเรนทิมเบอร์ครับแต่นักเตะเกิดเปลี่ยนใจก่อนสุดท้ายจะต้องไปหันคว้าตัวริซันโดมาร์ติเนสเข้ามาทดแทนส่วนตำแหน่งของไทเรลมาเลเซียครับน่าจะเข้ามาเพื่อต่อสู้แย่งตำแหน่งซะมากกว่าที่จะเข้ามาเพื่อแก้ไขปัญหาหรือยึดตัวจริงในทันทีที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สี่ครับการประเมินทีมในพรีเมียร์ลีกนั้นต่ำจนเกินไปเป็นที่เข้าใจว่าเทนฮากเองนะครับน่าจะมีการศึกษาข้อมูลพรีเมียร์ลีกมาเป็นซะดิบดีแล้วนะครับแต่ด้วยการเตรียมตัวนั้นมีน้อยจนเกินไปและก็ทีมระดับแมนยูเองเนี่ยคู่แข่งที่ถูกศึกษาประเมินเป็นอย่างดีน่าจะเป็นทีมระดับบิ๊กหกหรือทีมที่จะมาลุ้นแย่งตำแหน่งพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซะมากกว่าทำให้บางทีเนี่ยทีมระดับตรงกลางตารางเนี่ยหรือระดับล่างของลีกอาจจะถูกมองข้ามหรือประเมินค่าต่ำจนเกินไปซะหน่อยแต่ในตอนนี้เทนฮากเองนะครับน่าจะเข้าใจแล้วว่าทุกทีมในพรีเมียร์ลีกนั้นเนี่ยพร้อมที่จะเป็นตัวแสบได้เสมอให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ข้อที่ห้าครับสไตล์การเล่นที่ดีครับแต่มาช้าไปแมนซิตี้และลิเวอร์พูลนั้นเล่นในระบบ pressing ที่มีการบีบพื้นที่เร็วจนสามารถสร้างความยิ่งใหญ่ในพรีเมียร์ลีกมาแล้วหลายฤดูกาลจนถึงตอนนี้แม้ว่าทีมระดับกลางบางทีมเนี่ยก็เปลี่ยนมาเล่นรูปแบบนี้และสามารถทำได้ดีซะด้วยครับอย่างที่เห็นว่าในขณะที่หลายทีมเล่นในระบบนี้กันมา สี่ถึงห้า ฤดูกาลแล้วแต่แมนยูเองเหมือนรู้สึกเพิ่งช้าไปและเริ่มหัดเรียนรู้ในระบบนี้บางส่วนแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะใช้เวลากี่ปีกี่ฤดูกาลครับถึงจะลงตัวสักที แถมในตอนนี้ทั้งแมนซิตี้และลิเวอร์พูลครับก็เหมือนจะมีการเปลี่ยนรูปแบบใช้กองหน้าตัวเป้าจบสกอร์กันอีกแล้วแบบนี้ไม่รู้เมื่อไหร่ครับที่แมนยูจะตามทันคนอื่นสักทีครับอันนี้ก็ยังช้าอยู่นะจ๊ะ นี่คือการอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ